สบาย
สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับ
ตาสาวลาวจ้า
เช้าๆมื้อนี้นะครับ วันจันทร์ที่
23
23 วันที่
แม่น
23
มื้อนี้วันที่
<laughs> มื้อนี้ 6 โมงกว่านะครับ 6 โมงกว่าตื่นขึ้นมายามเช้าบรรยากาศดีๆมินตาก็เลยชวนว่า
ชวนขี่รถ
หาขี่รถเลาะเบิ่ง
กินอากาศ <laughs>
บรรยากาศธรรมชาตินะครับ ก็เลยว่าไปเบิ่งทุ่งนาดีกว่า อันนี้ทุ่งนาแถวทางรอบเมืองของบ้านบ่อน้ำนะครับ เบิ่งข้าวถอกแน่บ่ทันถอกแน่นะครับ
กำลัง
ก็ไปขี่ไปเรื่อยๆนะครับบ่แน่อาจจะไปฮอดนานาตีพุ่นล่ะ
อันนั้นก็บ่ทันตื่นซะดอก
ตื่นบ่ตื่นเขาก็ไปจอบเบิ่งว่าเขาเพิ่นเป็นจังได พี่ก็ไปหาไปบ้านน้องอีกคนหนึง
บ่ทันตื่นเทื่อ
บ่ทันตื่นคือกัน
บ่ทันตื่นเทื่อเด้
6 โมงกว่านี่นี่ครับตอนนี้
โอ้นี่มีแต่หญ้า
เขาวานนะครับนี่เป็นเขาวาน แกบหญ้าเขาแกบหญ้าโอ้อันนี้ก็ถอกเขาเริ่มออกห่วงแล้วนะครับผม
มีแต่หญ้า
อันนี้เป็นทางเลี่ยงทางรอบบ้านของบ้านบ่อน้ำเคยมาถ่ายแล้วล่ะนะครับถ่ายแล้วก็มาอีกรอบหนึงว่าแต่ละมื้อบ่คือกัน
แม่นแต่ละมื้อมันก็เปลี่ยนไปเนาะ
อากาศตอนนี้นะครับ อุณหภูมิ 22 องศา
เริ่มเย็นแล้วอากาศ
เย็นสบายมากเลยครับ ผมได้เอาเสื้อแขนยาวมาใส่ละ
พอดีอยู่
ถ้าผู้มักเย็นก็สิพอดีล่ะ นกกาออกหากินนกกาออกจากรังเนาะ เขา
อันนี้ก็มีแต่หญ้า
เขาแก้มหญ้านะครับ เห็นบ่พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเขาหน้าวานเขาขี้ข้านนะครับเพิ่นว่า เฮ็ดแล้วง่ายเฮ็ดแล้วแล้วก็ปล่อยถิ่มเลย
คันเป็นข่อยข่อยสิดำเอา
ถ้าดำมันก็ได้ใช้เวลา
ใช้เวลามันก็บ่หกแบบนี้
ใช้เวลามันบ่หกแต่ว่าอัน
เขางามอีก
แม่นเขางาม เขาที่คนเมืองแดดนะครับพี่น้องโอ้ย
คันเป็นถ่าย MV เพลงตอนนี้กำลังสวยเนาะกำลังงามเนาะ
กำลังสวย
แม่นกำลังงามเด้
อ้าวบางนี้เฮ็ดแล้วเมื่อเฮามาวัดอันเพิ่นถมดินอยู่ ทางเรียบกรมนะครับ เรียบกรมทหาร
ถ้าโดนแล้วบ่ได้เข้าไปเบิ่งเนาะ
ประมาณโอ้เข้าไปในหน้านาที
แม่น
โดนแล้วโอ้บางนี้เขายังบ่ได้ออกห่วง
แม่น
รถมาหลบรถ อันนี้ก็บ่ทันได้ออก มันเป็นเขาใหญ่เพิ่นว่าเขาใหญ่
อันนี้ก็มีแต่หญ้าข้าวบ่งาม
หญ้าหลายโอ้ออกอยู่ทางนี้ออกแน่
ตัวที่บ่ออกมันก็คือข้าวบ่งามหั้นแหละมันจั่งบ่ออก ออกช้า
โอ้โห
แดดกำลังงามกำลังสวย <laughs> คือบ่คือพ่อกับลูกบ่ <laughs> เออ
สาวกระโปรงเหียนกอดเอวอ่อนตอน
เออ
<laughs> กอดเอวกอดเอวผู้หญิงมันก็มีหม่องจับหลายหม่องอยู่นะแต่ว่าสำหรับมินตาที่ผมจับขี้โพแล้วอ้าวถึงสะพานแล้ว
แม่น
ถึงสะพาน หม่อง กระดุ้งนั่นแหละครับ
บ่มีคนมาตึกเนาะตอนเช้าเนาะ
ก็
อืม
ป่าบ่ลงป่าบ่นั่นเขาเจ้าก็ บ่มา โอ้น้ำหม่องป่าเก็บเห็ดยังน้ำยังขังอยู่
แม่นบ่มีเฮ็ดดอก
น้ำหลายนะครับน้ำท่วมหลาย
<laughs>
จะไป ลองออกไปส่องเบิ่งหน้านาตีเบิ่ง ดำหน้าบ่แล้วดอกครับ นี่แหละหน้าดำ
บ่ บ่
สองคนผัวเมียเฮ็ดหน้า10 ไร่ดำหน้าไปดำหน้าบ่แล้ว
บ่แล้วเพิ่นก็บ่ดำแล้วดอก
ก็ปีนี้บ่รู้จะเป็นจังไดเนาะเขาเพราะว่า จอด
ข้าวแพงเด้เนาะ
นี่ถึงแล้ว ตรงที่เขาเข้าไป เก็บเห็ดนะครับ กลับห้องดีกว่า
วันนี้ก็น้ำค้างบักหลายๆ เอ๊ะเพิ่นก็มาตัดหญ้าเฮ็ดทางนี่เด้
<laughs>
<laughs>
แถวทางหน้านี่เฮา อัน พาพี่น้องเนี่ยหม่องป่าเก็บเห็ดแถวทางหน้านี่แหละครับ เนี่ยป่าอึมซึมนี่ล่ะยูคาป่ายูคาป่าอย่าง พามินตามาหาเก็บเห็ดแถวนี้ล่ะ นี่จอดรถแถวนี้ อันนี้ทางไปหน้าดินี่มิน
อ๋อ ทางไปนะ
ขนาดทางไปหน้าก็ยังเป็นคอนกรีตบ่
แม่น
ดีบ่
ดี
<laughs>
คักแล้วเนาะ
บ่มีหมู่บ้านเด้อยู่ทางหน้า
อันนี้เพิ่นสิถมดินเฮ็ดเรือนติเนาะ
อันนี้เป็น เอ้า นี่เขาเจ้าเฮ็ดใหม่ตัวนี้ หลังนี้ เฮาบ่ทันได้เคยเห็นเด้ อันนี้เป็นนานาตี ฮอดแล้วครับ โอ้ ข้าวงามนี่ ตัวจึ้มๆ เลย
โอ้ งามเลย มันก็มีบ่อนงามบ่อนงาม
ไปจอดหม่องตุง เออ จอด หมาวัด วัด เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหมาครับ หมา ความจำของหมา วัด <laughs> ป๊าด สระน้ำ สระน้ำนี่เต็มครับ บ่เคยเต็มมาหลายปีแล้ว สระน้ำตัวนี้ น้ำเต็มๆ เบิ่งข้าว ข้าวสวดจุ่มกึมอยู่ เบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง นี่ อ๋อ ข้าวดีอยู่เด้นี่ เบิ่งข้าว ข้าวครับ ออกฮวงแล้วครับ ฮวงใหญ่ตักตันติดตินอยู่นี่ ถือว่าใช้ได้นะครับ
บ่อนงาม บ่อนบ่งาม
งาม ไฮ่นี่มันตั้งงามอยู่แล้ว ไฮ่นี่ ไฮ่นี่งาม
ย่างไปเบิ่งดู
เพิ่นก็จะว่าได้ เดี๋ยวจะไปเบิ่งข้าวไฮ่พุ่น อันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งข้าว มาดูข้าว หน้าไฮ่นี่ก็ถือว่าข้าวดีเด้ครับ ปกติเนาะ นี่ครับ ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้นะครับ โอ้โห
มันก็
แดดจ้าคักพี่น้องเอ้ย
ปีนี้ก็งามอยู่
แดดจ้าคักบ่ ก็ใช้ได้นะครับ ข้าวปีนี้คงจะได้พออยู่พอกินอยู่นะครับ
บ่แม่นเพิ่นเฮ็ดดำแล้วหมดซุไฮ่แล้วบ่
ก็บ่รู้เด้อ สิไปถาม เห็นนางวึงงอกๆ อยู่ หม่องหั้นเด้ หม่องว่างโล่งๆ เด้
อ๋อ
โล่งๆ เพราะอัน <laughs> ป๊าด ได้กังโกบซอง
กังโกบซอง
แดดออกครับ ตอนนี้ยัง 6 โมง เบิ่งนาฬิกาเจ้าเด้อ
6 โมงกว่า เกือบ 7 โมงแล้ว
เกือบ 7 โมงนะครับผมพี่น้อง โอ้ กับบรรยากาศเช้าๆ ในทุ่งนา
แม่น
มาเบิ่งทุ่งนาอีหลีนะครับ ไป ย่างไปเล่นนำไอ้นางบึง น้ำสระ อันนี้เอิ้นว่าสระหนองใหญ่ สระหนองใหญ่
เต็มแล้วเนาะ
เต็ม น้ำเต็ม ซึ่งน้ำสระหนองเนี่ย มันบ่ได้ บ่เต็มมาหลายปีมากๆ สระคึกฤทธิ์เด้ครับนี่ ตั้งแต่สมัยคึกฤทธิ์ ที่สมัยก่อนๆ นะครับ ตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยพุ้นละว่าคึกฤทธิ์ ตั้งแต่คึกฤทธิ์เป็นนายกนะครับ อ่ะ มาแต่เช้า เพิ่นโอนผ้า นั่งเบิ่ง กำลังกกกกกว่า ถุงหยังเนี่ย ถุงขี้แกบ จะปลูกหยังเนี่ย
ปลูกผัก
แต่เริ่มปลูกผักแล้วว่ะ ป๊าด บักฮุ่ง เบิ่งบักฮุ่งมัน ป๊าด บักฮุ่งคือบ่ตายน้ำวะ บักฮุ่งเขาคือตายติ่มเบิด โอ้ เฮ้ย
บัดอันอยู่เฮือนหั่นน่ะตาย
อันอยู่เฮือนตายเบิด โอ้ย เบิ่งบักพริกมัน จักปีแล้วบักพริกต้นนี่
2 ปีแล้ว
2 ปี นี่บักพริกเครือแหม ที่ว่าเป็นบักพริกเครือ
ยังงามคือเก่านะ
มีฮอดตู้เย็นตัวนี่ ตู้เย็น ผักกระถินกินบ่ทันแก่ อันแดงอันแห้งเบิด พุ่นบักฮุ่งเพิ่น โอ้ย นึ่งไฟ นึ่งถ่าน
นึ่งถ่าน
นึ่งเตาถ่าน เตาฟืนนะครับ มาส่องเบิ่งเขา
เขางามอยู่เนาะ
กำลังถอก
มาแต่เช้า มาเลาะเล่นซื่อๆ ดอก อ้าว ไฮ่นี่คือบ่ดำมันเนี่ย ฮะ ดำบ่ทัน ป๊าด เขางามเจ้าพี่น้อง ปีนี้
งามอยู่ปีนี้
เนาะ เอา ดำบ่แล้วติ ดำบ่แล้ว โอ้ โอ้ แต่ว่าเขางาม ปีนี้ท่งสิได้หลายกว่าปีกายเด้นี่
ปีนี้น้ำหลายเด้
ปาดโต ปาดโต
บักฮุ่งเป็นหมาก
บักฮุ่งเป็นหมากงาม ต้นไหนตำแซ่บนี่ ต้นนี้บ่ ต้นเนี่ย บักฮุ่งกรุงเทพฯ <laughs> เบิ่ง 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 มิ่นเพิ่นตัดถิ่ม ตัดลง นี่เห็นบ่ ตัดลง
อ๋อ
ตัดลงต้นหนึ่งได้เป็นสามเลย ออกทั้งสาม เห็นบ่
ต้นเดียวแล้วเขาตัด
เออ มันใหญ่สูงขึ้นมาแล้วก็ตัด ตัดแล้วมันก็บ่ตาย บ่ตายมันก็ป่งขึ้นมาใหม่
แตกงามาสามงา เป็นนั่นได้กินหลายต้นอีก
อันนี้สาวลาว สาวลาวกับสาวลาว ผู้หนึ่งลาวหาดทรายฟองนี่นะ หาดทรายฟอง บ้านสมหวังเหนือบ่
แม่น
สมหวังเหนือกับไชยบุรีไกลกัน ไกลกันคัก ผู้หนึ่งอยู่ติดทางประเทศจีนพุ้นนะ
ผู้หนึ่งทางใต้ ผู้หนึ่งทางเหนือ ภาคเหนือภาคใต้
ได้เมือบ้านจักเทื่อบ่เด้ บ่เมือ บ่คิดฮอดบ้านบ่ บ่เลย
บ่มีแนวห่วงเลยเด้
บ่มีแนวห่วง
แม่ก็อยู่
แม่ก็อยู่กับเอื้อย
จ้ะ
เอ้า ได้อีหยังน่ะ แนวอันนั้น
ใส่กุ้ง
แนวใส่กุ้ง ปาดคือหลายแท้ ได้ไปใส่จักเทื่อบ่
มันบ่ได้ให้มันซ่อม
บ่ โอ้ ซ่อมใส่ เอาไปใส่กุ้ง
ขึ้นหลาย ใส่บ่ได้
โอ้ น้ำคักปีนี้ ครับผมพี่น้อง คักดี บรรยากาศ อากาศดีๆ นะครับ บรรยากาศดีมาก
เย็น
ยามมื้อเช้ามาหลานน้อยบ่ทันตื่นติ
หลานน้อยมันไปหลิ้นนำพู้นนำหลาน
เอ้า เอาอยู่ในบ้าน โอ้ อยู่ในบ้าน
จ้ะ
เอ้า อ๋อ จั่งค่อยไปฮับไปส่งโรงเรียน
ปิดเทอม
โอ้ ปิดเทอม โอ้ เด็กน้อยปิดเทอมครับพี่น้อง
ปิดเทอม ขอไปหลิ้นนำ
ปิดเทอม ปิดเทอมว่าสิว่า อันเขาเจ้ามาเบิ่ง มาหาเล่นนำหลานน้อย <laughs> หลานน้อยปิดเทอมนะครับ คงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง <coughs> สำหรับเช้าวันนี้มินตาอยากมาหาเลาะเบิ่งท่งนา <laughs> มาหาเลาะเบิ่งข้าว ก็เห็นแล้วเนาะข้าวเนาะ
แม่น
เป็นจั่งใดข้าวถอกออกถอกออกฮวง แต่ว่าทางนี้บ่มีข้าวดอ มันก็เลยบ่ทันได้เกี่ยว นี่แหละเขาเอิ้นว่าข้าวใหญ่
อยู่แถวบ้านเพิ่นเกี่ยวใกล้สิแล้วเลยเด้
แม่น
ข้าวดอ
ช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าวดอเนาะครับ อันนี้ข้าวดอบ่มีก็เลยเป็นข้าวใหญ่
ข้าวใหญ่ พู้นเดือน
อีกเพิ่นละ อีกเกือบเดือน คันออกแล้วจั่งซี้เกือบประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าก็สิได้เกี่ยว ก็คือช่วงเดือนพฤศจิกานะครับ ได้เกี่ยวละ
มันช่วงนั้น
นี่ละ
งานทุ่ง
เกี่ยวแล้วก็ ข้าวปกติข้าวใหญ่นี่เกี่ยวแล้วก็จะไปได้ไปขายข้าวใส่งานทุ่งนะครับ ก็คือจะไปแล้วอยู่ที่เดือนธันวาพอดีนะครับ ข้าวเกี่ยวมือ เอา สำหรับวันนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ผมมินตรานะครับ น้าบึงนะครับ แม่บุญพา เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สวัสดีครับ